สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเรื่องของมุมมองบริการในการมองโลกในการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิธีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เรานะควรจะรู้นะครับแล้วก็จำไว้นะเป็นหลักสำคัญเรียกว่าเป็นแก่นในพุทธศาสนาก็ได้นะครับก็คือการตรัสรู้นะครับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคำว่าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็คือการที่พระองค์เนี่ยนะครับรู้แจ้งในอริยสัจสี่นะมันผู้ใดที่รู้แจ้งในอริยสัจสี่นะครับเห็นอริยสัจสี่นะเพราะฉะนั้นผู้นั้นก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนจากความเห็นที่ผิดนะที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิเนี่ยเป็นความเห็นที่ถูกต้องซึ่งเรียกว่าสัมมาทิฏฐิและเป็นโลกุตระสัมมาทิฏฐินะครับก็คือความเห็นที่ถูกต้องนะการเห็นโลก นะครับการอยู่เหนือโลกนะอยู่เหนืออำนาจนะครับการ เอ่อเขาเรียกว่าแรงดึงดูด นะเอ่อความอยากได้อยากมีอยากเป็นความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น แรงดึงดูดนะในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ก็เปลี่ยนจากนะเขาเรียกว่าโคตรปุถุชนนะไปเป็นโคตรอริยชน เพราะฉะนั้นคำว่าอริยบุคคลนะครับพระอริยะนะหรือว่าอริยสงฆ์ในพุทธศาสนาเนี่ย ก็คือการบรรลุธรรมนะก็คือการเปลี่ยนแปลงที่จิต นะการได้มรรคจิตผลจิต นะซึ่งก็คือมีอยู่ ที่เราเรียกว่าเป็นคู่นะแห่งบุรุษนะสี่คู่นะนับเรียงเป็นแปดบุรุษนั่นเอง นะก็คือมีโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลนะสกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผล อนาคามิมรรคอนาคามิผลและอรหัตตมรรคอรหัตตผลนะครับซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ไม่มีใครสอนนะพระองค์ตรัสรู้เองโดยชอบและรู้แจ้งในอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค และพระองค์ก็บรรลุนะครับใน เอ่อเขาเรียกว่าอริยมรรคอริยผลเป็นขั้นๆนะเป็นพระ อรหันต์องค์แรกนะครับในยุคนะสมัยนี้นั่นเองนะซึ่งไม่มีพระพุทธเจ้าองค์ใดนะอุบัติเกิดขึ้นก่อนนะพระองค์จึงตรัสรู้เองโดยชอบนะครับ เมื่อพระองค์ตรัสรู้เองโดยชอบแล้วพระองค์ก็ประกาศศาสนานะคำว่าประกาศศาสนาก็คือด้วยความเป็นพุทธะนะด้วยความเป็นพระอริยบุคคลนะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เองโดยชอบเนี่ยพระองค์ก็ถอดจิตของพระองค์เนี่ยมาถ่ายทอดมาสอน นะครับแล้วเมื่อพระองค์เผยแผ่ศาสนานะครับอยู่ นะจนถึงสี่สิบห้าปีนะพระองค์ก็นะประกาศให้คำสอนของพระองค์นะเป็นศาสดาแทนพระองค์สืบไป ซึ่งบรรดาพระอรหันตสาวกพระอริยสงฆ์สาวกในครั้งพุทธกาลนะครับก็ได้รวบรวมนะคำสอนพระพุทธเจ้าและทำสังคายนา ก็เรียกว่าตกผลึกมาเป็นพระไตรปิฎกนะก็คือนะเป็นหมวดหมู่สามหมวดนั่นเอง นะครับก็คือมี พระวินัยปิฎกนะครับนะพระสุตตันตปิฎกนะคำสอนพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็ พระอภิธรรมปิฎกนะซึ่งทั้งสามส่วนนะครับก็เป็นสิ่งที่สืบต่อมานะในพุทธเถรวาทนะครับมันในทุกวันนี้นะ เพราะฉะนั้นถามว่าแผนที่นะหรือว่าพระไตรปิฎกเนี่ยดี นะละเอียด ก็สำคัญอยู่นะครับแต่ที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าก็คือการที่มีผู้ที่บรรลุธรรม นะเป็นอริยบุคคล นะเป็นพระอริยะนะเป็นอริยสงฆ์ในพุทธศาสนา ที่เป็นคนจริงๆนะที่เป็นบุคคลจริงๆที่รู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจสี่ นะเหมือนที่มีบัญญัติในแผนที่ไว้ในพระไตรปิฎกอันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าการที่มีอริยบุคคลนะพระอริยะหรืออริยสงฆ์ในพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วคือมีความหมายเดียวกันนะอริยบุคคลนะพระอริยะนะหรืออริยสงฆ์เนี่ย ก็คือนะกลุ่มบุคคลนะที่เห็นอริยสัจสี่นะแทงทะลุในปฏิจจสมุปบาท นะก็เห็นในเรื่องของจิตนะครับการทำงานของจิตนะครับแล้วก็สิ่งที่เจืออยู่ในจิตนะสังโยชน์สิบประการนั่นเอง เมื่อผู้ที่รู้แจ้งเห็นจริงเนี่ยเรียกว่าเป็นแก่นในพุทธศาสนานะซึ่งผมบอกว่าสำคัญนะเพราะว่าถ้าแก่นพุทธศาสนาที่หายไปเนี่ยนะต่อให้เรามีกระพี้นะมีเปลือกเนี่ยสุดท้ายก็จะไม่ยั่งยืนนะครับกระพี้ก็คือเรื่องของสมาธิเรื่องของอภิญญานะครับเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดเรื่องของสวรรค์นรก นะในเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์อะไรต่างๆนะที่เป็นอำนาจของสมาธินะครับ แล้วก็ส่วนเปลือกก็คือพวกศาสนาพิธีนะศาสนาวัตถุศาสนาสถานนะเพราะฉะนั้นแก่นพุทธศาสนาเนี่ยนะซึ่งผมก็บอกว่าแผนที่สำคัญนะซึ่งมีบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎก ก็คือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนะตามที่เล่าให้ฟังนะครับนะมรรคสี่ก็คือ โสดาปัตติมรรคสกิทาคามิมรรคนะครับอนาคามิมรรคอรหัตตมรรคนะส่วนผลสี่ก็คือโสดาปัตติผลสกิทาคามิผลอนาคามิผลอรหัตตผลนะส่วนนิพพานหนึ่งนี่ไม่เกี่ยวกับบุคคล เพราะว่าพระอรหันต์นะซึ่งเป็นบุคคล นะครับถ้า เขาเรียกว่าสิ้นขันธ์ห้าแล้วเนี่ยก็เรียกว่านิพพานว่านิพพานไม่ใช่สภาวะของรูป นะหรือบุคคลอีกต่อไปนะครับก็คือสภาวะของการดับ นะดับสนิท นะของกิเลสตัณหานั่นเองนะไม่มีการเกิดไม่มีการดับนะเรียกว่าเป็นอมตะธาตุนะอมตะธรรมนะ นี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์นะครับท่านได้สอนถ่ายทอดลงมานะครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยบุคคล พระอริยะนะเป็นอริยสงฆ์ในพุทธศาสนานะครับ ซึ่งท่านก็ได้ถ่ายทอดลงมาจากการประพฤติปฏิบัติธรรมถ่ายทอดลงมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับจากครูบาอาจารย์นะมาสู่ลูกศิษย์นะจากลูกศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่าก็ถ่ายทอดไปสู่หลานศิษย์เหลนศิษย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น การที่นะเราจะรักษาพระศาสนาได้เนี่ยแก่นจะต้องมีอยู่นะครับอริยบุคคลพระอริยะอริยสงฆ์ในพุทธศาสนาต้องมีอยู่นะก็นับตั้งแต่พระอรหันต์พระอนาคามีพระสกิทาคามีพระโสดาบันก็ต้องมีอยู่นะประกอบร่วมกับแผนที่ นะที่ควรจะละเอียดที่ควรจะดีนั่นคือพระไตรปิฎกนะครับซึ่งสิ่งที่ผมมีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมมาในตลอดหลายสิบปีนะครับนับตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่านะสิ่งที่ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้แตกต่างนะจากตำรับตำราพระไตรปิฎก นะคำสอนครูบาอาจารย์นับตั้งแต่หลวงปู่มั่นนะครับนะสานุศิษย์ของท่านนะครับพระอาจารย์ฟั่นนะครับหลวงตามหาบัว หรือว่าลูกศิษย์ของท่านนะครับนะที่เป็นพระอาจารย์ผมเหมือนกันนะหลวงพ่อปัญญาเนี่ยนะครับ ก็สอนหลักการเดียวกันนะครับในเรื่องของมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนะก็ไม่ได้เห็นแตกต่างนะในเรื่องของอริยสัจสี่ในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทนะครับ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับผมเป็นคนประพฤติปฏิบัติธรรมเองนะครับแล้วมีโอกาสที่ไป กราบไหว้ครูบาอาจารย์นะครับนะที่ยังมีชีวิตอยู่นะอย่างหลวงตามหาบัวนะครับอย่างหลวงพ่อปัญญานะปัญญาวัฒโธเนี่ยนะครับที่วัดป่าบ้านตาดเคยอยู่ปฏิบัติธรรมเคยสอบถามธรรมะกับท่าน นะครับหรือว่าฟังธรรมนะจากครูบาอาจารย์ท่านอื่นนะครับอย่างหลวงพ่อฤาษีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือว่าครูบาอาจารย์สายต่างๆนะครับจริงๆแล้วพระอริยะ นะ อริยสงฆ์ในพุทธศาสนาเนี่ยคำว่ามีสายต่างๆเนี่ยความหมายก็คือว่านะท่านมีความเชี่ยวชาญนะถนัดทางด้านไหน นะท่านก็แสดงในส่วนของแก่นนะกระพี้แล้วก็เปลือกนะเพื่อให้เกิดศรัทธานะตั้งมั่นในพุทธศาสนานะครับแต่คือเรื่องเดียวกันนะพระอริย สงฆ์นะพระอริยะอริยบุคคลเนี่ยเห็นอย่างเดียวกันคือเห็นอริยสัจสี่ นะก็คือเห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ก็คือเห็นนะครับมรรคจิตผลจิต นะเห็นนิพพานเนี่ยคือเห็นอย่างเดียวกันไม่ได้แตกต่าง นะครับเพียงแต่ว่าเวลาท่าน จะสอนจะแสดงธรรมนะก็จำแนกสั่งสอนไปนะตามเขาเรียกว่าจริตนิสัยนะของท่าน รวมถึงลูกศิษย์ของท่านด้วยนะครับเพราะฉะนั้น คำว่าอริยบุคคลนะพระอริยะอริยสงฆ์ในพุทธศาสนาเนี่ยไม่ไม่จำกัดเฉพาะนักบวชนะครับ เป็นชาวบ้านฆราวาสนะท่านจะใส่ชุดขาวไม่ใส่ชุดขาวนะท่านจะใส่ชุดหลากสีก็แล้วแต่ นะท่านสามารถปฏิบัติธรรมนะครับและสามารถบรรลุธรรมนะเป็นอริยบุคคลเป็นพระอริยะเป็นอริยสงฆ์ในพุทธศาสนาได้เช่นเดียวกัน นะครับเพราะว่าเรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วการบรรลุธรรมมันไม่ได้อยู่ที่เครื่องแต่งกาย นะครับแต่ว่ามันอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติ แล้วก็จิตเนี่ยไปเห็น จิตที่ถูกอบรมด้วยนะครับทานศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันเห็น นะว่าจิตนั้นเนี่ยเมื่อถูกอบรมนะอริยมรรคมีองค์แปดประการจนบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วเนี่ยนะไปเห็น นะความจริงอันประเสริฐสี่ที่เรียกว่าอริยสัจสี่หรือไม่นะผู้ใดที่เห็นอริยสัจสี่ครบ เห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เห็นมรรคจิตผลจิต ในจิตใจตนเองครบนั่นแหละครับ ก็เรียกว่าเป็นอริยบุคคล เป็นพระอริยะเป็นอริยสงฆ์ในพุทธศาสนานั่นแหละครับคือแก่นของพุทธศาสนาต้องช่วยกันสร้างพระอริยะในตนเอง และบุคคลอื่นนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ